ประมาณเก้าเดือนครับ
สวัสดีครับ ผมมาวันนี้มาเปิดแบ่งนกให้อาจารย์ศักดานะครับผม อยู่ที่จังหวัดสารคามอำเภอเชียงยืนนะครับทุกท่าน
นั่นละโดนๆค่อยหลุดออก สมัยมึงสิบ่ค่อยหลุด
แม่นว่าอาจารย์ ผมว่ามีหลุดอยู่เดะหน่อยหนึ่ง มีอยู่กลางๆบ่อาจารย์
วันนั้นที่เขาตีได้ไหมนกมาเดียวอ่ะ
ครับ
เออเห็น
เอาครับ ช่วงนี้นกก็บ่ทันหาวเนาะ
เจ้าเบิ่งตามันดูตัวอยู่ใกล้เจ้าตาอยู่บ่คือหมู่เด้
ไป
เป็นตาหนูซิ่งตาปนๆ
สวัสดีครับ มาดูตัวตนนกครับ ของอาจารย์ ช่วงนี้นกก็ถ่ายขนนะครับทุกท่าน ขนเต็มกรงแล้วอาจารย์เนาะ เดี๋ยวจะฉายให้ดูลายทีละตัวนะครับ ตัวแรกนี่อาจารย์ริ้วบ่
ริวริวเฟื่องริวแจม
ริ้วเฟื่อง
ริวหลาย
เสียงกลางมหาเล็กเนาะอาจารย์เนาะ
เสียงกลางมาหาเลยถ้าอยู่ป่าก็เป็นเสียงกลางนะลูก
นี่ครับ สนับปีก เฉลยเยอะไปอาจารย์ตัวนี้
สองร้อยกว่าตัว
อ๋อตัว
นกป่าภูเขา
ครับ
นกน้ำส้มอ่ะ
ตัวนี้มาแต่น้ำโสมนะครับ อาจารย์เพิ่นได้มาจาก เป็นนกนิ่งนะครับผม เป็นนกเข้าร่มเนาะอาจารย์เนาะ
ก็มีขัดมีหนุนปกติธรรมดา แต่พอถือว่ากำจัด
อ่ะ
ถ้าลมปลาล่ะมีขัดมีหนุน
เขาบอกคักใจเป็นไดกะแอดไลน์อาจารย์มาครับผมมันนี่ยาก อ่ะตัวต่อไป อันนี้
ริวตันเทพพนมปากขอ
อยู่ตันเทพนมป่าคอนะอาจารย์
งาน
นี่ครับ
นกไม้
จะเริ่มเริ่มสิออกแล้วเนาะอาจารย์เนาะแต่มันออกไปยาววันนี้ อาจารย์นกอายุกงโดนไปแล้วครับนี่ตัวนี้
นกตัวนี้แปดเดือน
นกแปดเดือน
อายุกงแปดเดือน
นี่ครับนิ่งๆนะครับแปดเดือน เป็นริวตันร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์เนาะ
แอน
แต่เทียบนี่มันนกมันตกใจผมนะครับมันอาจจะบ่ยก แต่ว่าขายอยากมั่นใจยังไงก็ ให้ไล่อาจารย์เลย ริวตันเทพนม นี่ครับ โอ้มันก็งะสวยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
น่าเป็นนกไม้นี่นี่
กำลังทายคน
ครับ อ่ะ ตัวที่สอง
รีบตันคือกัน
อันนี้ก็เลี้ยวตันบ่มีเทพแต่ปากโนรี่เนาะอาจารย์
ปากโนรีหูช้าง
ครับ
แว่นแก้วนะ
เป็นแก้วโอ้สารพัดเลยครับรวมมงคล ในตัวเดียวเลยครับ
เสียงกลางเต็ม
อายุประมาณปีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ประมาณนี้แหละ
นก ท้ายคนบ้านเรียบร้อยเนาะอาจารย์ตัวนี้เนาะ
นะ
โอ้งามงาม เอา อันนี้ก็ริ้วตันนะครับ อันนี้ได้คอย
มีเทพพนมตัวหนึ่งอยู่เทิงผมลงมาผม
อาจารย์มาชม ไปยุ่งผมแป๊บเดียวนะลึง สองกุก คารมนะครับทุกท่านเสียงกลางไปใหญ่นวิทย์อย่างนี้เสียงคู่เด้อครับผม เสียงมวนมวนครับตัวนี้
แห้งม้วนเบิ่งมันอยู่กลางผ้าเขียว แต่บางลายมันดอกก็คือหมูแดงมันสิเป็นสีเหลืองบ่ตัว
เนาะอาจารย์เนาะมันก็เป็นโอ้ เป็นนกตัวใหญ่เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ไงงามบ่ สุเทียนสิเป็นคนพึ่งพือวือตัวอยู่กับหมู่มันไม่เจ้ามาซื่อตัว เจ้าเว้ยมันนำอยู่หมดแล้วซุ่มเอาสิทิ้งไว้ มันตื่นเอา เสียงออกพอกันแล้วก็บักนั่นเสียงคู่กับบักอยู่เทิงบักเทพพนมมัน มีสองตัวเทพพนมตัวนั้นก็เสียงกลางเต็มคารมเหมือนกันตัวนั้น แต่ว่าคารมดีสุดมันบักน้อยๆนั่นเนี่ย <laughs> บักอ้างสามเลยอ้างวัดหาบ่เด้อ้างเที่ย แล้วมันขึ้นมาคักของที่อ้างหาอยู่
ท่านไหนอยากได้ก็ เดี๋ยวค่อยโทรมาผมจะวางเบอร์ไว้นะครับท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับ
ซุ่ม แล้วข่อยเสียวมาอยู่
<laughs> อาจารย์ก็ว่าจะบอกมา
มันบ่ย่านกล้องตัวบัก
ว่ามันจริงเหรอนะอาจารย์ นี่ละซึ่งสี ผมติดพเนียดอยู่
มันสิคู่
เสียงโอ้เสียงพอดีเลยเนาะอาจารย์เนาะ
มาแล้วคันแห้งม่วนแต่ฟังสิคู่อยู่บัง ฟังนั่งหันเดียวให้มันคู่ดูๆกัน มันสิตีได้บัด อยู่ไกล
อาจารย์บอกวิธีเซียนใหม่กับเจ้าเนี่ยหาวิธีหานกหานกแบบว่า ติดต่อมันหมานเบิ่งจั่งใดอาจารย์แนะนำเขาเจ้าแหน่ครับ
ไล่มันนั่นแหละไล่ทีที ไล่ข้อเลิกๆตาปนๆ ตาคือตาหนูซิ่งคือตัวนั้นนั่นบ่
อืม
นกกับ สูงต่ำบ่เกี่ยว อยู่กับตระกูลนกของนกอยู่น้ำปลานก ปลาได้เป็นต่อก็เป็นต่อคือเก่านก ถ้าบ่ให้มันสูงหลายก็ถือว่าก็ เบิ่งโลดเบิ่งต้นพร้าวน่ะถ้ามันสูง น่ะเห็นบ่ บ่เซาเด้บาด ใจมันโลด
ซุมนี้นกมันยังขาดต่ออยู่เนาะอาจารย์เนาะ แต่เอาไปไล่ก็บ่โดนกับมันก็นั่นล่ะ
อืม โอ้โหโอ้โห มันหมุนดี หมุนสาม น่ะ หมุนสามบ่มันนกหนุนนี่เขาเอิ้นนกหนุนนี่เขาเอิ้นหนุนนี่
ครับ เขาเอิ้นคู่หนุนว่าอาจารย์
แม่น สิอยากเจ้าพุทโธก่อน มันบ่ครับมันได้เล่นจะเบิ่งนกที่ใส่นกผู้โลด มันสิเล่นบ่เซาเด้มันเล่นมันสิพึ่งคนอยู่ซั่นตลอด มันนี่ย้านกล้องตายแล้ว
อ่ะ ถือว่าผ่านเนาะอาจารย์เนาะ เนาะต่อไปไล่ไหม มา
มุนแล้วบักนี่ว่าแย่น่ะสิบ่ว่ามันมุนติ